สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับมิเตอร์นะครับที่ ผมใช้งานนะครับหรือตัวที่มัน นิ่ง มีตัวราคาเบาราคาถูกนะครับ ถึงราคาแพงนะครับ เราจะมาเลือกซื้อนะครับตัวที่ ใช้งานได้ แล้วก็วัดนิ่งนะครับ มิเตอร์นะครับในงานมือถือนะครับเราจะเป็นกระแสตรงนะครับ ส่วน มีโวลต์นะครับ แบบกระแสสลับกับกระแสตรงนะครับ กระแสสลับ ก็ไปวัดไฟ เป็นปลั๊กไฟบ้านครับ ส่วนกระแสตรงนะครับเราจะใช้กับงานมือถือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มิเตอร์นะครับแต่ละรุ่นนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับ มีข้อแตกต่างกันแบบไหนนะครับ ตัวที่ผมใช้นะก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นฟุกนะครับตัวราคาสูงสุดนะครับ แล้วก็ UDT นะครับ UDT 2 แบรนด์นะครับแล้วก็ชานชายนะครับ ที่ผมใช้งานนะครับ การเลือกซื้อมิเตอร์นะครับ หลักๆที่เราต้องดูนะครับก็คือการ วัด ค่าต่างๆที่นิ่งนะครับ มิเตอร์ที่เราใช้งานกับมือถือนะครับก็จะมีประมาณ4นะครับ1นะครับ1ตัว ไดโอดนะครับ2โวลต์นะครับ3โอห์มนะครับ4เสียงนะครับ ที่เราใช้ กับงานมือถือประมาณนี้นะครับส่วนค่าอื่นก็ แล้วแต่ท่านที่ถนัดในการใช้นะแต่คือผมใช้ประมาณ4อย่างนี่แหละครับที่ในการปรับนะครับ มิเตอร์ใน งานซ่อมบอร์ดหรือซ่อมมือถือนะครับเราจะเป็นกระแสตรงนะครับ กระแสตรงหรือ DC นะครับ DC นะครับ กระแสตรงหรือ DC นะครับที่เราใช้กับงานซ่อมมือถือนะครับ ทีนี้นะครับ การปรับค่าต่างๆนะครับของ มิเตอร์นะครับ แต่ละรุ่นก็ จะใกล้เคียงกันนะครับ จะมีรุ่นที่ เห็นไหมครับตัว หนังสือเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งในตัวถูกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ละอันนะครับก็ปรับคล้ายๆกันให้เรายึดนะครับ สัญลักษณ์เป็นแบบไหนนะครับเรามาดูกันนะครับ อันที่เราใช้ นะครับใช้งานเกี่ยวกับซ่อมมือถือนะครับ4อย่างเมื่อสักครู่ที่อธิบายไป นะครับ มีย่านโวลต์ถูกไหมครับย่านโวลต์นะครับ จะ ในมิเตอร์บางรุ่นจะมีอันเดียวแล้วก็มาปรับ ค่าแต่นี่คือมันแยกให้นะครับมีโวลต์นะครับแล้วก็ เป็น สลับเห็นไหมครับตัวนี้ คือ เราเอาไปวัดไฟบ้านนะครับ จะมาวัด ไฟในมือถือนี้ ไม่ถูกนะครับ V ย่อมาจากโวลต์นะครับ ถ้าผมบอกว่าปรับไปที่โวลต์นะครับเราก็จะมาปรับตรงนี้นะครับ โวลต์แล้วก็กระแสตรงเห็นไหมครับจะมี3ขีดเล็กๆแล้วก็ขีดตรงเห็นไหมตรงนี้นะครับ มี3ขีดเล็กๆเห็นไหมครับ แล้วก็ขีดตรงนี่คือ V นะครับ V คือโวลต์นะครับถ้าผมบอกว่าปรับไปที่โวลต์นะครับแล้วก็ปรับมาแบบนี้คือโวลต์ นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นโอห์มนะครับโอห์ม นี่นะครับโอห์ม ตัวนี้นะครับ ย่อมาจาก โอห์มในมิเตอร์ แต่ละรุ่นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือค่าโอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เสียงนะครับย่านเสียงเข็มดำเข็มแดงแตะกันนะครับจะมีเสียงนะครับ ถ้ามิเตอร์ไม่มีเสียงแสดงว่ามิเตอร์มีปัญหานะครับ ก็คือเสียแหละครับ ตัวนี้ไดโอดนะครับ ค่าไดโอด ถ้าผมบอกว่าปรับไปที่ย่านไดโอดนะครับแล้วก็หมุน มาหาไดโอด แบบนี้นะครับ แบบนี้ถ้าผมบอกว่าปรับไปที่ย่านเสียงเราก็ปรับเสียงแบบนี้ นะครับ ถ้าผมบอกว่าปรับไปที่ย่านโอห์มเราก็ปรับแบบนี้ นะครับ ปรับไปที่ย่านโวลต์เราก็ปรับมาโวลต์กระแสตรง นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวมิเตอร์ที่ แยกแต่ละอันนะครับ4อันที่ใช้งานในมือถือนะครับทีนี้เรามาดูตัวที่ อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับตัวมิเตอร์ตัวนี้ อันนี้รุ่น UT58A นะครับ ตัวนี้นะครับจะ บางท่านจะงงหน่อยนะครับ จะงงหน่อย นี่ผมจะลองต่อไฟอันนี้ผมต่อตรงเข้ากับ ปลั๊ก supply นะครับ ถ้าจะต่อตรงก็ต้องจ่ายไฟไปที่9โวลต์นะครับ ถามว่า9โวลต์นี้เอามาจากไหนนะครับเราก็เอามาจากแบตหรือ ด้านหลังจะมีบอกนะว่าค่า ใช้กี่โวลต์นะครับก็ดูด้านหลังนะครับถ้าไม่มีด้านหลังก็ ดูถ่านที่เราใส่แล้วก็ประมาณ9โวลต์นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะ มาดูนะครับ เห็นลักษณะตัวนี้ไหมครับที่ผมบอกก่อนหน้านี้คือนะครับ เป็นย่านโอห์มนะครับเป็นย่านไดโอดขออภัยครับ อันนี้ไดโอดนะครับ ตัวนี้ ทีนี้นะครับเรามาดูโวลต์นะครับโวลต์ก็จะมีเห็นไหมครับอันนี้คือโวลต์ครับ V คือโวลต์นะครับ เป็นกระแสสลับถูกไหมครับอันด้านล่างนะครับเป็นกระแสตรงนะครับมี V แล้วก็3ขีดแล้วก็ขีดตรงถูกไหมครับ ถ้าผมบอกว่าให้ปรับไปที่ย่านโวลต์นะครับเราก็ปรับมาที่ย่านโวลต์นะครับ เราจะปรับสูงสุดก็ได้หรือจะปรับ20ก็ได้นะครับ แต่ต้องดูนะว่าเราจะไปวัดไฟใน ลายวงจร บนบอร์ดกี่โวลต์นะครับ ถ้าเราปรับไปที่20ก็จะ ได้ค่าประมาณนี้นะครับ นี่ทั้ง20นะครับ อันนี้200นะครับ จะปรับมา200ก็ได้นะครับ ถ้าผมบอกให้ปรับมาที่โวลต์เราจะเลือกเอามา20แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามา2โวลต์บางทีในบอร์ดมันจะมากกว่า2โวลต์นะครับ เราปรับมาที่20หรือ200นะครับ ถ้าให้ผมบอกให้บอกถ้าบอกว่าปรับไปที่โอห์มนะครับแล้วก็ มาเลย นี่คือ โอห์มอยู่ที่ไหนเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราต้องดูที่ หน้าปัดนะครับ จะขึ้นคำว่า M โอห์มนะครับ ถ้าขึ้นคำว่า M โอห์มไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะครับ เรามาปรับที่2โอห์มหรือ20โอห์มนะครับ ต้องดูว่าค่าที่เราจะวัด กี่โอห์มอันนี้คือเราต้องเลือกเอานะครับ ดูที่ เราจะวัดที่บนบอร์ดนะครับว่ามีค่ากี่โอห์มเมกะโอห์มหรือ K โอห์มนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องโอห์มหรือ K โอห์มเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง ทีหลังนะอันนี้คือมา บอกให้รู้ว่ามิเตอร์แต่ละรุ่นนะครับวัดกี่ย่าน ในงานซ่อมบอร์ดหรือซ่อมมือถือนะครับ มีย่านโวลต์นะครับย่านโอห์ม แล้วก็ย่านไดโอดนะครับไดโอดด้านบนทีย่านเสียงนะครับรุ่นนี้ย่านเสียงกับย่านไดโอดอยู่ด้วยกันนะครับเห็นไหมครับลักษณะก็จะมีไดโอดกับเสียงนะครับเสียงกับไดโอดอยู่ด้วยกันก็แสดงว่าถ้าเรารุ่นนี้นะครับเราปรับไปที่ย่านไดโอด มันก็จะมีเสียง ถูกไหมครับ มันก็จะมีเสียงนะครับ แบบนี้นะครับโอเค นะครับ ไดโอดโวลต์โอห์มเสียงนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของมิเตอร์อีกรุ่น ในขายตามตลาด ทั่วไปนะก็จะมีรุ่นที่มีตัวหนังสือเยอะๆแบบนี้นะครับให้เราเลือกปรับเมนนวลเอานะครับว่าเราจะปรับค่าตรงไหนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เรารู้แล้วว่าทั้งสองตัวทั้งสองแบบในการปรับย่านไดโอดย่านเสียงย่านโอห์มนะครับ ย่านโวลต์นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับแต่ละรุ่นนะครับการ ว่ามันค่ามันนิ่งรุ่นไหนที่ พอที่จะใช้กับงานซ่อมบอร์ดซ่อมมือถือนะครับ เราต้องชำนาญ กับ เครื่องอุปกรณ์ของตัวเรานะครับ เราซื้อมิเตอร์มาใหม่นะครับก็จะมีสายมิเตอร์มาให้นะครับ สายมิเตอร์มาให้ อันที่แถมมา ถ้าเราจะมาใช้กับงานมือถือนะครับ มันไม่ค่อยเหมาะนะครับ อันที่แถมมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่แถมมา ถามว่าวัดได้ไหมมันก็วัดได้แต่ปลายหัวมัน หัวมันใหญ่เกินนะครับเราก็เลย ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับไม่ค่อยได้ใช้ เราก็เลยต้องซื้อแยกนะครับ ถ้าใครซื้อมิเตอร์ต้องซื้อสาย แยกนะครับ แบบนี้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับหลักร้อยนะครับในออนไลน์นะครับ ลองหาซื้อกันนะครับต้องปลายแหลมๆแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเราจะรู้นะครับว่าสายดีสายเสียนะครับเรามาเสียบเข้าดูก่อนนะครับ ถ้าเราซื้อมิเตอร์ใหม่มานะครับให้ไปสังเกตคำว่า COM นะครับ COM ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับสีดำนะครับปลายสีดำ เสียบเข้ากับว่า COM COM คือ COM นะครับ ทีนี้นะครับสายสีแดงนะครับมาเสียบคำว่า V หรือมี O มีไดโอดตัวนี้นะครับ รุ่นอื่นก็จะเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ COM กับ รูปไดโอดกับ V ต่างๆนะครับ เราเสียบเข้าไปนะครับ ผมจะมา ใช้ตัว เล็กก่อนนะครับ ตัวเล็กนี้จะถูกกว่าเพื่อนนะครับราคา ไม่สูงนะไม่สูง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ่านที่ใส่ไปแรกๆนะครับจะวัดค่านิ่งนะครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ พอถ่านมันใกล้หมดนะครับค่าจะเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ ต้องใช้ถ่าน ที่ มีคุณภาพนะครับ มีแบรนด์หน่อยนะครับราคาสูงหน่อยที่จะมาใช้กับ มิเตอร์นะครับหรือ เราจะต่อตรงแบบนี้นะครับ เข้ากับ supply ไปเลยนะครับ จะมีอีกอันนึงนะครับที่เสียบเข้ากับตัวนี้แล้วก็ไปเสียบปลั๊กไฟ9โวลต์อันนั้นก็ดีนะครับ อันนั้นคือไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดนะครับอันนั้นใช้ดีนะครับ โอเค ผมจะลองมาปรับที่ค่าโวลต์ก่อนเนาะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ Unity UT 3 3A บวกนะครับ ปรับค่าโวลต์ก่อน แล้วมาดูนะครับมาดูกัน ว่าค่า มันจะนิ่งไหมนะครับ ผมปรับมาที่โวลต์กระแสตรงนะครับแล้วก็เข็มแดงเข็มดำแตะกัน 0.000 นะครับโอเคอันนี้คือค่านิ่งนะครับ บางรุ่นนะครับก็จะขึ้นพอแตะกันแล้วนะครับขึ้น 0.005 006 007 อันนั้นมิเตอร์ไม่ได้เสียนะครับเพียงแต่ว่า แต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันนะครับ หรือรุ่นเดียวกันนะครับที่ผมซื้อมา 0.007 002 แบบนี้ก็มีนะครับบางทีถ่านเรามันอ่อนนะครับ แบตมันอ่อนแล้วก็ไปหาซื้อถ่านที่มันมีคุณภาพมาใส่นะครับถ้าเกิดซื้อมาใหม่แล้วมันยังเป็น 0.007 มันก็ไม่เป็นไรนะให้เรายึดค่าตอนที่เราเข็มแดงเข็มดำแตะกันเสมอนะครับ ได้ค่าเท่าไหร่ นะครับโอเคเนาะ 0.000 แสดงว่าโอเคอันนี้ตัวนิ่งละอ่ะอันนี้ด้านโวลต์นะครับเรามาที่โอห์มนะครับทีนี้ มันขึ้นคำว่า M โอห์มไม่ต้องแตะอะไรนะครับ M โอห์มอ่ะโอเค เข็มแดงเข็มดำแตะกันนะครับ 0.0 โอเคอันนี้คือ 0.0 บางรุ่นก็จะ 0.3 0.4 0.5 0.6 อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือให้เรายึดที่ค่าเข็มแดงเข็มดำแตะกันโอเคนะครับอ่ะ ย่านเสียงนะก็ต้องมีเสียงนะครับโอเคอันนี้โอเคแล้วมีเสียงก็ขึ้น 0.00 สังเกตตัวนี้นะครับมีฐานเห็นไหมครับฐานใกล้หมดเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือแบตใกล้จะหมดนะครับ เราต้องซื้อแบตมาใส่นะครับ โอเค ต่อไปเป็นไดโอดนะครับ ไดโอด เตือนว่าแบตจะหมดตัวนี้ 0.000 อ่ะโอเคอันนี้คือ ตัวเล็กนะครับ ถือว่าวัดค่านิ่งนะครับตัวนี้ราคาเบานะครับไม่สูงนะครับออนไลน์มีขายทั่วไปนะครับรุ่นนี้นะครับ อันนี้ ถือว่าใช้ดีครับวัดค่านิ่งนะครับโอเคข้อเสียคือย่านไดโอดไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงรุ่นนี้นะครับจะไม่มีเสียง เวลาปรับย่านไดโอดเวลาเข็มแดงเข็มแดงกันไม่ติดกันเนี่ยไม่มีเสียงโอเค ต่อไปรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ชานชายนะครับ ผมใช้ตัวนี้มาก็นานพอสมควรนะครับ2 ปีกว่านะครับประมาณ2 ปีกว่า ผมจะปรับไปที่ย่านโวลต์นะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกนะครับย่านโวลต์ย่านโอห์มย่านเสียงต่างๆเนาะโอเคอันนี้ย่านโวลต์นะครับผมจะแตะดูนะครับ 0.000 นะครับโอเค ทีนี้นะครับมาย่าน อันนี้คือย่านโอห์มย่านเสียงย่านไดโอดอยู่ด้วยกันนะครับอ่ะรุ่นนี้ดูดีๆนะครับ โอห์มเสียงไดโอดอยู่ด้วยกันนะครับเราต้องมาปรับ ตัวนี้นะครับให้มันเป็นค่าให้เราต้องการเนาะอันนี้คือ M โอห์มนะครับเราไม่ต้องแตะนี่คือ ย่านโอห์มนะครับ แล้วก็กดเข็มแดงเข็มดำแตะกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ 0.00 06 05 000.5.6 โอเค ทุกๆครั้งเราต้องจำค่าเข็มแดงเข็มดำแตะกันนะครับ โอเคเนาะ M โอห์มนะครับ มันก็จะมีหน้าปัดที่เราต้องไปปรับ range ต่างๆ ตัวนี้เห็นไหมครับ ที่เราต้องเลือก อันนี้ select ลองกด select เห็นไหมครับ ก็เป็นย่านเสียงนะครับ อันนี้ย่านไดโอดนะครับ ลองมากดคำว่า range ตัวนี้นะครับ เป็นยังไง มันให้เลือกเห็นไหมครับ จะดูจุดตัวนี้นะครับ นี่เป็น K โอห์มนะครับ เราไป M โอห์มนะครับ 0.000 นะครับ นี่ M โอห์มนะครับโอเค แล้วก็ปรับอันนี้ย่านโอห์มนะครับ แล้วก็มาเลือก select อีกนะครับ รุ่นนี้เราต้องเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นย่านเสียงแดงดำแตะกันนะครับ ต้องมีเสียงนะครับ ย่านเสียงมันก็มีสัญลักษณ์อยู่ด้านบนเห็นไหมครับ มีเสียงนะครับตรงนี้นะครับ แล้วกด select ต่อ อันนี้ไดโอดนะครับ แดงดำแตะกันนะครับ 0.002 เห็นไหมครับ ตัวนี้ รุ่นตัวนี้มัน 0.000 ค่านิ่งถูกไหมครับ อันนี้คือ 0.002 นะครับ ไม่ได้เสียนะครับ เพียงแต่ว่าแต่ละรุ่นนะครับ ค่าจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ใช้คำว่าเล็กน้อย ให้เรายึดที่เข็มแดงเข็มดำแตะกันนะครับ โอเคเนาะ โอเค ย่านโอห์มย่านเสียงย่านไดโอดอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้โวลต์นะครับ ถ้าผมบอกว่าปรับไปที่ย่านโวลต์เราก็ปรับมาตรงนี้ถูกไหมครับถ้าผมบอกว่าปรับมาที่ย่านไดโอดนะครับมันเป็น K โอห์มเราต้องปรับเลือกไปที่ไดโอดที่หน้าปัดนะครับ ถ้าผมบอกว่าปรับไปที่ย่านเสียงนะครับเราก็เลือกย่านเสียงนะครับ โอเคนะครับรุ่นนี้จะมีค่าเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ เมื่อกี้นะครับในลองเอาใหม่นะครับลองเอาใหม่ แดงดำแตะกันนะครับ ที่เพี้ยนคือย่านนี้เล็กน้อยนะครับ 0.002 โอเค ทีนี้ตัวนี้นะครับ ส่วนการใช้งานในการวัด ต่างนะครับอยู่ในห้องผมจะ ทำให้อยู่นะครับ อันนี้คือมาบอกว่ามิเตอร์แต่ละรุ่นที่ผมใช้วัดค่าประมาณไหนหรือนะครับ พอเรากด ที่มิเตอร์นะครับ ก็จะมีขึ้นเลข1มาก่อน รุ่นนี้จะขึ้นเลข1มาเลยนะครับ UT58A นะครับ ขึ้นเลข1มาก่อน ถ้าผมบอกว่าปรับไปที่ย่านไดโอดนะครับ โอเคเราก็ปรับไปที่ย่านไดโอด แล้วก็ดูหน้าปัดก่อนนะครับ มี รูปไดโอดนะครับ อันนี้คือใช่นะครับ แดงดำแตะกันนะครับ 000 นะครับ อันนี้ค่านิ่งนะครับ รุ่นนี้จะ ไม่มีจุดนะครับ ไม่มีจุด แต่ว่าเวลาเราวัด ที่บนบอร์ดมันก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะวัดไปที่ค่าโวลต์เราก็ปรับมาที่โวลต์นะครับ กระแส ตรงนะครับ ด้านล่างกระแสตรงนะครับ แล้วก็แดงดำแตะกัน เอาใหม่นะครับ โอเค 0 0.0 เห็นไหมครับโอเคค่าโอเคอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ มาค่าโอห์มนะครับ ขึ้นว่า M โอห์มนะครับ จะขึ้นเลข1นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเลข1ก่อนนะครับ แล้วก็เข็มแดงเข็มดำแตะกันนะครับ 0 0 0 โอเค อันนี้คือค่า ตรงนะครับ คือถ้าเกิดว่าแดงดำแตะกันนะครับ จะ มีเลข0แสดงว่ามิเตอร์ตัวนั้นคือ ค่า ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ตัวอื่นที่ว่ามีค่า 0.002 003 อย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็ใช้ได้ เราต้องยึดที่เข็มแดงเข็มดำแตะกัน โอเคนะครับ ทีนี้ เรามาวัดย่านเสียง ย่านเสียงกับค่าไดโอดอยู่ด้วยกันก็แตะ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ค่าไดโอด มีเสียง นะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ หาซื้อในออนไลน์นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราซื้อมิเตอร์ใหม่ก็เสียบสายเข้าไปคอมกับนี่นะครับ โอเค มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าผมบอกปรับไปที่ย่านโอห์มนะแล้วก็ปรับมาที่โอห์มนะครับ อันนี้ตัวฟุกนะครับ 0.00 โอเค ค่านิ่งนะครับมาย่านเสียงนะครับ ก็ต้องมีเสียง มีเสียงแล้วก็มีค่านะครับเห็นไหมครับ มีค่าคือ0นะครับ ไดโอดนะครับ ก็มีเสียงแล้วก็มีค่า 0.00 นะครับ โอเคย่านโวลต์นะครับ กระแสตรง 0.00 รุ่นนี้จะเป็นราคาที่สูงนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค แต่รุ่นนะครับก็อันนี้คือผมมาบอกนะครับ แต่รุ่นตัวไหนที่วัดนิ่งนะครับ ทั้ง 4 ตัวนี้ผมใช้หมดเลยนะครับใช้หมดเลย อันนี้ราคาไม่ถึง 500 นะครับ อันนี้ไม่ถึงพันนะครับ 3 ฝั่งนี้ไม่ถึงพันนะครับ นี่คือราคาสูงสุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับการเลือกซื้อมิเตอร์นะครับ ตัวที่วัดค่าต่างๆนะครับ รุ่นอื่นผมยังไม่เคยใช้นะ ผมก็เลยยังไม่นำมา test ให้ดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ